ผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนก็มีความใฝ่ฝันถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลูกได้เรียนดีๆโรงเรียนที่มีชื่อเสียงลองมาฟังเรื่องนี้กันท่านผู้ชมนะฮะ Facebook ของดร.วิริยะ ฤาชัยพานิช เขาเป็นนักวิชาการอิสระเขาโพสต์ถึงประกาศโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งถึงข้อปฏิบัตินะในการทดสอบนักเรียนชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 เพื่อเข้ารับการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 คุณจะต้องมีข้อปฏิบัติดังนี้ถ้าคุณจะเอาลูกเข้าไปสอบเนี่ยข้อ 1เขาบอกว่านักเรียนเนี่ยต้องเข้าทดสอบทุกฐาน ข้อ 2 หากนักเรียนเข้าทดสอบเนี่ยแล้วเกิดอาการร้องไห้ให้หักคะแนนที่ร้องไห้เนี่ยฐานละ3คะแนน ข้อ 3 เขาไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าห้องสอบทุกกรณี ส่งผลให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะข้อ 2 เขาบอกไม่มีเหตุผลเลยทำไมเด็กอนุบาลร้องไห้เนี่ยแล้วต้องถูกหักคะแนนไม่เข้าใจธรรมชาติของเด็กเหรอท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็มีลูกมีเต้าอ่ะมีลูกโตมั่งนะขณะนี้มีลูกเล็กบ้างแต่ธรรมชาติของเด็กเนี่ยผมบอกเลยว่าอนุบาล 1เริ่มเข้าโรงเรียนก็เริ่มร้องวันแรกก็ร้องวันที่2ก็ร้องวันที่3ก็ร้องคือร้องเนี่ยเพราะห่างจากอกพ่ออกแม่อนุบาล2บางคนยังไม่เลิกร้องเลย อนุบาล3ยังมีร้องบ้างปะปายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจธรรมชาติของเด็กก่อนการร้องไห้เนี่ยไปรวมอยู่กับเด็กหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะสนุกแต่ถ้าเกิดมีเด็กคนใดคนนึงเนี่ยเขาร้องไห้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาไม่เจอหน้าเขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอดอ่ะ เด็กคนอื่นจะร้องตามไหมแน่นอนร้องตามแน่นอนคือข้อ1อ่ะพอเข้าใจนะ ต้องเข้าทดสอบทุกฐานข้อ3ก็เข้าใจไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าห้องสอบทุกกรณีก็กลัวว่าคุณพ่อคุณแม่จะไปช่วยลูกเนี่ยทำข้อสอบแต่ข้อ2เนี่ยคือห้ามไม่ได้เลยนะห้ามเด็กร้องเนี่ยคือผมไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้กฎพวกนี้เนี่ยออกมาเพื่ออะไรผมส่งลูกไปเรียนทุกคนส่งลูกไปเรียนเพื่อให้ลูกมีความรู้ไม่ได้ส่งลูกไปเป็นสายลับไม่ได้ไปฝึกเป็นนาตาชาโรมานอฟไม่ได้ไปฝึกเป็นอีธานฮันต์นะเว้ยที่ห้ามร้องห้ามร้องไห้ให้แข็งแกร่งให้แข็งแรงฝึกคุณภาพจิตใจให้มันเข้มแข็งเขายังเด็กอยู่เลยเขายังเบบีอยู่เลยอนุบาล 1 2 3เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะออกกฎอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้นึกคำนึงถึงหน่อยว่าความเป็นจริงไม่ใช่มโนเอาตามคนที่ออกกฎโอ้ยมันจะต้องสวยหรูอย่างนี้เอาความเป็นจริงเราอยู่บนโลกบนความเป็นจริงไม่ได้อยู่ในโลกจินตนาการนะฮะคนออกกฎฝากไว้ด้วยละกันส่งลูกไปเรียนเพื่อให้มีอนาคตไม่ได้ส่งลูกไปฝึกเป็นสายลับอยากให้เข้าใจสมัยขอบคุณครับ